สวัสดีครับ รีวิวสั้นละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับผมและครั้งนี้นะฮะอันนี้เพิ่งส่งตรงมาเลยนะครับคือสินค้าออกวางจำหน่ายมาสักพักแล้วนะฮะแต่ว่าผมเพิ่งได้อ่าผมเพิ่งได้เพราะว่ากระบวนการสั่งค่อนข้างที่จะใช้เวลา ใช้ได้เหมือนกันนะฮะกว่าที่สินค้าจะเดินมาถึงนะครับซึ่งถ้าสินค้ามาช้าอย่างนี้แน่นอนนะก็ต้องสั่งจากต่างประเทศมานะฮะนั่นคืออะไรมาดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับนี่ก็คือ Action Figure Kamen Rider Zeztz นะครับร่าง ร่างที่สี่อ่าร่างที่สี่นะฮะก็คือครบชุดแล้วเนาะสีสีนะฮะยังไม่รวมไอตัวอินาซึมะพลาสมานะครับผมก็อันนั้นอันนั้นยกยอดไว้ก่อนเพราะอันนั้นเป็นร่างแบบ เอ่อเรียกอะไรร่าง power up อะไรอย่างนั้นเต็มเต็มเหนียวหรือเปล่านะเออประมาณนั้นนะฮะซึ่งอันร่างนี้เนี่ยนะ มันอ่านว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวลองลองฟังดู
Paradigm Wonder. Paradigm Wonder.
อ่าน่ารักจ้ะชื่อร่างนี้นะครับผมหรือแปลเป็นไทยว่าความมหัศจรรย์ของกระบวนทัศน์นะฮะคืออะไรก็ไม่รู้นะครับกล่องก็อืมน่ารักดีเหมือนเดิมนะฮะซึ่งแน่นอนว่าข้างในก็มีตัวมีมือมีอาวุธมาให้เท่านั้นเองเหมือนเดิมอีกเช่นกันนะฮะก็เล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะตัวที่สี่นี่นะคืออ่าเป็นที่รู้กันตัวแรกเนี่ยเราสั่งในแอปแอปสีส้มนะฮะ แล้วก็รอประมาณอาทิตย์หนึ่งซึ่งตัวแรกก็ค่อนข้างมีปัญหานะเพราะว่าสั่งร้านแรกแล้ว สินค้าล่าช้าทางร้านบอกว่าเกิดการสูญหายใช่ไหมทีเนี้ย ตัวสีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยก็เลยฝาก แฟนซื้อมาจากญี่ปุ่นนะฮะซึ่ง สีน้ำเงินกับสีเขียวเนี่ยที่ฝากแฟนซื้อมาจากญี่ปุ่นนะฮะก็จะมีตำหนินิดนึงกับสีเลอะอะไรเรื่องธรรมดาของลุงเขาเนาะแต่ที่ เหมือนกันสองตัวนั่นก็คือแขน ไอ้ butterfly ข้างขวาเนี่ยมันจะหลอยๆนะฮะล่วงล่วงเอาล่วงเอานะทีนี้ตัวเนี้ยตอนแรกก็เกือบแล้ว เกือบจะได้สั่งจากญี่ปุ่นเพราะว่า แฟนก็มีคิวที่จะต้องไปเดินทางไปญี่ปุ่นนะปรากฏว่า กลุ่มนั้นเนี่ยเกิดยกเลิกขึ้นมาแฟนก็เลยไม่ได้ไปพอแฟนไม่ได้ไปเราก็เลยแบบไม่ไม่ได้จากญี่ปุ่นนะทีนี้ก็เลยแบบอลองหาดูในในแอปส้มเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ได้มาแต่ที่เจ็บปวดก็คือว่าเออ ในตอนที่ผมหานะมันดันมีแต่อีร้านเดิมอีร้านที่ส่งให้ผมไม่สำเร็จนี่แหละ เราก็เออเคยสั่งของกับเขาสองครั้งแล้วก็ส่งไม่สำเร็จทั้งคู่นะฮะ ก็ อ่ะลองให้โอกาสครั้งที่สามถ้าครั้งนี้ยังไม่ได้อีกจริงๆก็คงต้องต้องเลิกคบกันแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าก็สั่งไปเนาะก็รอประมาณอาทิตย์เศษๆอืม อาทิตย์กว่าๆก็ก็ไม่ได้ตรงตามกำหนดที่เขาเขาวางไว้เพราะว่าเขาจะมีระยะใช่ป่ะว่าอาจจะได้ประมาณวันที่เท่านี้อะไรประมาณนี้นะฮะก็คือเลทมานะอ่าก็เลทมาเลทประมาณ สองสาม วันได้นะครับเออก็นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรสองสามวันไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็ในที่สุดก็ได้มานะครับอ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันดูซิว่าจะหลอยเหมือนของ ลุงบันไหม อ่านี่นะครับได้ตัวมานะอันนี้ก็ตัวนะฮะแล้วก็แน่นอนเขาก็ให้มือมาเปลี่ยนนะครับอ่ามีมือมาสามข้างเนาะแล้วก็อาวุธนะฮะซึ่งเอาไปทำสีมาเรียบร้อยนะครับตัวก็เหมือนกันนะอ่าไปทำสีด้านหลังมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอามาแล้วพอไม่ทำแล้วมันแปลกๆเนาะพอทำปุ๊บเออมันจะได้ดูเต็มๆครบๆหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่าโอเค ทีนี้อ่ะมาอย่างนั้นเลยมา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 ดูจุดขยับกันซิว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะครับ อ่ะหัวก่อนนะ ก็เหมือนเดิมนะฮะอ่ะหัวก็หมุนได้ทั่วไปทั่วไปทั่วไปนะครับผมอ่า คอคอล่าง จุดขายของตัวนี้ก็คือคอหมุนได้มามากกว่าของ Figuarts เนาะเพราะของ Figuarts เป็นที่รู้กันว่าคอบล็อกมานะฮะหมุนได้ตรงหัวนะไอ้ตรงหัวไหล่กับคอเนี่ย เชื่อมติดกันมานะครับซึ่งอันนี้ ขยับได้นะฮะอ่ะก้มก้มปื๊บก้มได้ประมาณนี้อ่ะเงยเอออ่ะเงยได้ประมาณนี้อ่ะก้มโชยทีนึงเงยทีนึงอ่าประมาณนี้นะฮะตัวตัว บิดปื๊บปื๊บก็ตัวก็บิดได้ประมาณนี้ไม่มากนะฮะไม่มากถ้าอยากจะบิดได้เยอะๆก็เหมือนเดิมนะครับก็ต้องดึงปึ๊กอ่ะปึ๊กอ่าพอดึงปุ๊บทีนี้ก็จะไปทั่วแล้วนี่ไปได้มากกว่าเดิมนะฮะอ่า อ่าอ่านี่แล้วก็พอดึงมันเนี่ยมันก็จะก้มได้มากขึ้นด้วยนะฮะอ่าก้มได้ประมาณนี้นะฮะอ่าแอนได้อย่างนี้นะฮะอ่า เอาหดลงไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมแขนนะครับแขนแน่นอนก็ต้องนะได้อย่างนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยมากนะโฟล์มากโอ้แขนแน่นแน่นใช้ได้ดีจังเลยนะฮะ ต้นแขนบิดได้บิดได้ปึ๊บ ข้อพับก็เหมือนเดิมนะครับมันไม่ใช่เป็น double joint เนาะมันเป็นข้อเดียวนะก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ปั๊บแต่ว่าก็หมุนได้อ่ะหมุนตรงนี้ก็ได้ด้วยนะฮะ มือก็แน่นอนต้องขยับได้นิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเอาไว้เปลี่ยนได้เนาะทีนี้มาดูตัวนี้นะฮะว่าเป็นอย่างไรปึ๊บนี่นี่ แข็งแกร่งนะฮะกลายเป็นว่าสองตัวที่ซื้อมาจากจีน Butterfly ดีแข็งแรงดีเลยนะฮะนี่นะนี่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 ต้องกดลงมานะถึงจะลงนะ นี่ไงนี่ไม่หลอยนะฮะสองข้างเหมือนกันนะฮะ แข็งแกร่งคือที่ซื้อมาของจีนสองตัวแข็งแกร่งทั้งนั้นเลยกลายเป็นซื้อของลุงมาสองตัวหลอยทั้งคู่เลยนะฮะและอย่างนี้จะไม่ให้คิดไปว่า อากงอาม่าเขาแบบ เขาเขาคัดอะคัดของที่จะขายในประเทศเขาอะให้มัน ให้มันดีๆได้ยังไงวะ นั่นดิเหมือนมากเลยอะเหมือนอากงอาม่าแบบแม่งอันนี้อันนี้คัดเลยอันนี้แน่นๆฟิตๆนี่กูขายในบ้านกูอ่าอันนี้ลอยๆหลวมๆส่งคืนส่งคืนอ่าส่งคืนไปขายยังต่างแดนอะไรงั้นนะฮะอ่ะมาขานะครับขากลางกลางโชว์ก่อนกลางโชว์ อ่ากลางได้ประมาณนี้นะฮะอ่ายกขายกขาอืมยกได้อย่างงี้ ยกได้เยอะอยู่อืมเอาพับโชว์พับโชว์ได้ประมาณนี้นะฮะอ่าเท้าเท้าเลยนะ ปื๊ด ปาดอ่ะปื๊ดปาดก็ได้ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อ่าบิดอ่านแอดออดแอดออดแอดได้อย่างนี้นะฮะอันเนี้ยเหมือนเดิมก็คือเท้าเขาเป็นชิ้นเดียวเนาะไม่ได้กระดกปลายเท้าไม่ได้นะครับผม ตอนนี้ Figuarts ร่างแรกนะฮะก็ ใกล้แล้วนะใกล้แล้วใกล้ออกวางจำหน่ายแล้วเดี๋ยวจะได้เอามาเทียบกันให้ดูสักทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรนะฮะแตกต่างกันเยอะแยะขนาดไหนอะไรยังไงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็รู้สึกว่า ตัว Action Figure เนี่ยก็ทำออกมาก็เล่นเล่นสนุกดีนะฮะแล้วก็จุดขยับก็ค่อนข้างที่จะกว้างไกลดีด้วยนะครับผมแถมด้วยอย่างที่บอกว่าจุดขายของเขาก็คือคอมันดันขยับได้มากกว่าด้วยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าอันนั้นเขาจะเดี๋ยวเดี๋ยว สินค้าจริงเนี่ยมันจะขยับได้แบบขนาดไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าก็มีคนที่เขาไปเห็นที่ต่างประเทศมาแล้วนะเขาก็บอกว่าเอ้ยสินค้าจริงก็สวยดีนะฮะสวยดีสวยใช้ได้เลยแหละนะทีนี้ก็เหลือแค่ว่าอย่างที่บอกนะความสวยได้แล้วเหลือแค่ว่าเล่นแล้วจะสนุกไหมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับผมอ่าแน่นอนมือที่เขาให้มานะฮะก็เนี่ยมันก็จะมีมือถือเคียวเนาะถือเคียวก็เอามาเปลี่ยนง่ายเหมือนเดิมถอดป้าเข้าไปนะครับ เอามือถือเคียวใส่เข้ามา ปักกกปักกกเข้าสิเอออ่ะโอเคได้แล้ว อ่าแล้วก็เอามาถือปึ๊บดูซิว่าจะแน่นดีไหม เอ้ย ก็ถือแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ใส่ปั๊บเข้ามือนะฮะเข้ามือก็แข็งแกร่งดีนะฮะแน่นดีแน่นดีเออใช้ได้ใช้ได้มือถือเคียวแน่นดีนะฮะไม่หลวมนะไม่หลวมไม่หลอยนะทั้งที่แบบมือมันก็จะเห็นว่ามือมันแบบอย่างนี้นะมันไม่ได้ประกบสุดนะฮะเออแต่ก็รับกับรูปมือดีนะฮะอาวงอาวุธนะโอ้ใช้ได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 ้อืมก็เจ๋งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูท่าทางก็เออน่าจะเล่นสนุกได้ดีเหมือนเดิมด้วยนะ โอ้โห อันเนี้ยเออ สามสีเนี่ยไม่รู้ว่าใครชอบชอบสีไหนมากสุดมากน้อยอะไรขนาดไหนนะฮะแต่ ผมว่าสีม่วงมันแปลกๆดีนะคือด้วยความที่เขาทำเป็นโมโนเนาะทีนี้พอมันเป็นสีม่วงทั้งตัวมันเป็นธีมสีม่วงทั้งตัว ไอ้แล้วไอ้หัวมันมีติดติดเขียวอยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไอ้ร่างนี้ก็เลยจะดูดูแปลกๆกว่าชาวบ้านเขานิดนึงจะบอกว่า มันมันไม่เข้ากันเหรอมันก็ได้นะแต่ว่าพอไอ้ไอ้ในความไม่เข้ากันอ่ะมันก็เลยกลับทำให้พอไอ้สีเขียวมันมีแค่บนหัวเนี่ยหัวมันก็เลยดูเด่นดีนะฮะเออมันก็เลยดูแบบมีอะไรโดดเด่นออกมาไม่ได้แบบกลืนกันไปเพราะว่าตรง ไอ้ร่างสีฟ้ากับสีเขียวเนี่ยไอ้ด้วยความที่ สีที่เขาใช้นะฮะไอ้ตรงสีเขียวเนี่ยมันเป็นแบบเขียวๆฟ้าๆเนาะมันก็เลยทำให้เอ่อไอ้สองร่างนั้นน่ะตรงหัวเนี่ยมันก็เลยดูกลืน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 ไปดีนะฮะแต่พอมันมาเป็นร่างนี้ปุ๊บมันมันไม่ใช่อ่ะมันไม่กลืนเลยนะเออแต่กลายเป็นเด่นก็ดีก็ดีนะฮะก็แล้วแต่คนชอบเนาะ จริงๆเราก็จะเห็นว่าเขาจับคู่แบบเขียวม่วงเนี่ยค่อนข้างที่ที่จะเยอะนะเออมันมีหลายตัวมากเลยที่ใช้แบบเขียวม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะน่าจะเป็นคู่สีที่ถูกอกถูกใจหลายๆคนนะครับ อ่าริวเกนอย่างนี้นะอีวานเกเลียนอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะใช้สีประมาณนั้นนะอ่า หรือแม้กระทั่งอ่าไซโคโจ๊กเกอร์นะฮะไอดับเบิลดับเบิลอ่าก็ก็ยังเป็นธีมสีแบบนั้นนะเออถึงแม้จริงๆมันจะดูเป็นเขียวดำใช่ไหมแต่ฝั่งโจ๊กเกอร์มันจะเป็นแบบดำม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะ อื เล่นสนุกใช้ได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขอบ่นอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ คือ กลายเป็นอืมอันนี้เป็นเรื่องที่ตัดสินใจลำบากเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการซื้อผ่านแอปเนี่ยเออส่วนใหญ่มันมันเป็นมาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเราใช่ป่ะมันมาจากจีนเนาะมันมาจากจีนเนี่ยมันใช้เวลาหลังๆอ่ะผมว่าขนส่งมันน่าจะมีมีการแบบ สินค้าที่เราสั่งผ่านผ่านแอปซื้อขายพวกนี้น่าจะมาจากจีนเนี่ยน่าจะเยอะมันก็เลยทำให้หลายๆตัวและที่สั่งแล้วแบบ มันขึ้น status ขึ้นสถานะว่าแบบกำลังจะไปที่ศุลกากรขาออกอะไรเงี้ยซึ่งมันใช้เวลาอยู่ตรงนั้นน่ะปกติที่ผ่านมาคือ อ่าพอไปปุ๊บวันเดียวมันก็ผ่านเลยใช่ป่ะมันก็ส่งขึ้นเครื่องแล้วแต่เดี๋ยวนี้มันมีการแบบมันไปค้างอยู่ตรงนั้นวันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วค่อยสถานะค่อยอัปเดตอะไรประมาณนี้นะฮะ หลังๆมันมีหลายรายการมากที่ผมสั่งแล้วมันค่อนข้างที่จะจะล่าช้ากว่าเดิมตอนแรกมันใช้ประมาณเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้มันก็จะกลายเป็นประมาณสิบวันอ่าสิบวันมั่งสิบสี่วันมั่งสิบห้าวันมั่งอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ว่าใช้ใช้เวลามากขึ้นนะฮะมากขึ้นก็เลยเดาว่าเออมันมันเหตุมันเกิดจากอันนั้นหรือเปล่านะฮะ ครั้งจะไปซื้อเอ่อ โดยทั่วไปเนี่ย เอ่ออย่าง ล็อตญี่ปุ่นที่สองตัวที่ได้มาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่ามันก็มีปัญหาเนี่ยกลายเป็นว่าครึ่งๆเลยนะเห็นเลยว่าอันไหนที่ซื้อจากจีนอ้าวแน่นซะอย่างนั้นซื้อจากญี่ปุ่นหลวมซะอย่างนั้นเราเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยเราก็กะอยู่ว่าถ้าตอนแรกแฟนบอกว่าอ่าถ้าซื้อจาก แฟนจะไปญี่ปุ่นใช่ไหม ถ้าซื้อจากญี่ปุ่นแล้วแล้วมันหลวมอีกเนี่ยก็แสดงว่าน่าเดาว่าน่าน่าจะเป็นหมดแล้วแหละนะฮะตัวที่มาจากญี่ปุ่นก็น่าจะหลอยหมดนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ของญี่ปุ่นมาก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะแต่กลายเป็นว่าเนี่ยได้ของจีนมาแล้วเสือกแน่นซะอย่างนั้นเองนะเออเรื่องนี้ไม่รู้จะพูดจะอธิบายยังไงเหมือนกัน อ่ะมาให้คะแนนตัวนี้กันดีกว่านะครับก็เออก็เล่นสนุกเหมือนเดิมนะเล่นสนุกเหมือนเดิมแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นตัวที่สี่แล้วนะฮะไอความว้าวซ่าอะไรมันก็คงจะหายหายจืดจางไปนะ ดังนั้นตัวนี้เราก็จะให้ไปที่ สองอูฮูครึ่งแล้วกันนะครับสองอูฮูครึ่งนะเพราะว่าก็แข็งแกร่งดีด้วยนะไม่ค่อยหลอยไม่ค่อยอะไรนะเพราะนั้นถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็คิดว่าเล่นสนุกกันอย่างแน่นอนนะฮะแหกแข้งแหกขาอะไรเมามันอย่างแน่นอนนะจ๊ะโอเคใครมีตัวนี้แล้วอะไรยังไงหรือว่าใครที่ลองสั่งผ่านแอปแล้วก็ late หรือว่าช้าอะไรยังไงเราลองมาแชร์ประสบการณ์กันดูนะครับส่วนใครที่ไปซื้อล็อต จากญี่ปุ่นมาแล้วเออแข็งแกร่งดีไหม บอกหน่อยบอกหน่อยผมจะได้รู้ว่าเออมันเป็นที่ผมคนเดียวหรือเปล่าวะไอ้ที่แขนมันลอยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเคคราวหน้าจะเป็นรีวิวสั้นตัวอะไรยังไงฝากติดตามต่อไปด้วยนะจ๊ะขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ support ข้าพเจ้ามาจนถึงทุกวันนี้เช่นเดิมนะจ๊ะ อี พี หน้าเป็นอะไรติดตามต่อไปครับผม อี พี นี้ไปก่อนละครับสวัสดีครับ บัดนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะจ๊ะถ้าอยากจะสนับสนุนกันยังไงแล้วก็กดตรงนี้ได้เลย